จะเรียกว่าหายก็ได้
ค่ะ
ครับ
ให้คุณหมอทิ้งท้ายสำหรับสัญญาณเตือนอันตรายนะคะที่เราอาจจะเป็นมะเร็งขั้วตับก็ได้นะคะมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
อาการทั่วๆไปของมะเร็งนะครับเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะฮะทานยากทานอาหารแล้วจะคลื่นไส้จะอาเจียนง่ายแล้วก็มีอาการจุกแน่นเสียดนะครับบริเวณชายโครงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณลิ้นปี่เลื่อยไหลมาทางชายโครงขวานิดหน่อย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้หลายๆอาการร่วมกันอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะคุณผู้ชมคะด้วยรักและห่วงใยค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตมากค่ะ
ดีครับ
พูดถึงโรคมะเร็งปัจจุบันนี้นะคะเป็นกันง่ายแล้วก็รักษาให้หายขาดยากเพราะมีปัจจัยเสี่ยงมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นจากสภาวะแวดล้อมการทำงานที่หนักจนเกินไปไม่ได้พักผ่อนความเครียดรวมถึงการรับประทานอาหารด้วยเพราะฉะนั้นนะคะควรจะตรวจร่างกายเป็นประจำทุกๆปีค่ะ และมีอีกวิธีนะคะเดี๋ยวนี้มีการตรวจเลือดเพื่อหาตัวบ่งชี้มะเร็งที่เรียกว่า biomarker ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากมูลนิธิหิรัญทรัพย์เพื่อสังคม รายการ oh ho oh health ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเพื่อรักษาดวงตาคืนแสงสว่างและการมองเห็นให้กับผู้ป่วยเยาวชนผู้ด้อยโอกาสสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่มูลนิธิหิรัญทรัพย์เพื่อสังคมตามเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แหละค่ะ ในช่วงเกร็ดความรู้เพื่อสุขภาพวันนี้ค่ะคุณหมอวิทย์นั้นจะให้คำตอบว่าวิธีการที่เรียกว่า biomarker เป็นตัวบ่งชี้มะเร็งอย่างไรบ้างค่ะไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ช่วงเกร็ดความรู้เพื่อสุขภาพ สนับสนุนโดย Absolute Health Medical Center
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคมะเร็งแต่เราจะคุยกันในแง่ของการใช้ biomarker นะครับกับโรคมะเร็งนะครับ คำว่า biomarker เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พื้นฐานตรงนี้นิดนึงนะครับ biomarker ก็คือการตรวจหาค่าทางชีวภาพบางอย่าง ที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะจากเซลล์มะเร็งเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับแล้วเราสามารถตรวจวัดได้โดยการตรวจเลือดหรือตรวจปัสสาวะหรือสิ่งคัดหลั่งอื่นๆนะครับเพื่อที่จะหาค่าของ biomarker พวกนี้นะครับแล้วเราจะใช้สำหรับในการตรวจหาว่าเป็นมะเร็งไหมหรือมีเซลล์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ารักษาแล้วได้ผลไหมขณะเดียวกันหายไปแล้วกลับฟื้นขึ้นมาอีกไหมเป็นใหม่ไหมหรือมีการลามไปที่ไหนได้บ้างนะฮะนี่คือประโยชน์ของ biomarker ที่จะมาใช้ช่วยในการวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็ง ในการวินิจฉัยโรคมะเร็งเนี่ย นะฮะการใช้ biomarker เนี่ย สามารถบอกได้ฟันธงได้เลยไหม ว่าอันนี้เป็นมะเร็งนะครับอันนี้เนี่ยจะต้องเรียนให้ทราบว่าถ้าเราไปตรวจ biomarker นะแล้วพบว่า biomarker เนี่ยสูง ไม่ได้แปลว่าเราเป็นมะเร็งแล้วนะครับอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะว่าค่า biomarker เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภาวะธรรมดาการอักเสบธรรมดาหรือเกิดจากอวัยวะอื่นๆซึ่งไม่ใช่มะเร็งสภาวะอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง confirm ด้วยการตรวจวินิจฉัยอื่นๆด้วย เพียงแต่เป็นการบ่งชี้ว่าอาจจะมีการอักเสบหรือการผิดปกติของเซลล์เริ่มต้นขึ้นแล้วเท่านั้นอย่างเช่น ที่เราคุ้นเคยกันภาวะต่อมลูกหมากโตใช่ไหมครับมี PSA สูงนะครับ ถ้า PSA เริ่มสูงไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก นะครับในต่อมลูกหมากโตธรรมดาก็เจอได้หรือการอักเสบของต่อมลูกหมากก็เจอได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูด้วยว่า สูงมากแค่ไหน แล้วติดตามเป็นระยะระยะไปว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้ามันคงที่อยู่อย่างนั้นก็แปลว่าไม่น่าจะเป็นหรือว่าอย่างถ้า CA 125 สูงก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะต้องเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะครับอันนี้ ให้ ข้อสังเกตไว้นะครับทีนี้ในแง่ของการรักษาครับมีประโยชน์เพราะเราใช้ค่าของ biomarker เนี่ยเป็นตัวติดตามผลในการให้ยาหรือให้การรักษาใดก็ตาม เมื่อเราเริ่มการรักษาเราเจาะ biomarker ไปแล้วหลังจากรักษาไประยะหนึ่งเราติดตามผลเจาะซ้ำเราดูความเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ลดลงโอ้เราก็เป็นเครื่องยืนยันตัวหนึ่งว่า นะการรักษาเนี่ยน่าจะได้ผลนะในทางที่ดีเมื่อรักษาไปแล้วนะจบการรักษาไปแล้วเราติดตาม biomarker เราก็สามารถดูว่า โรคนี้กลับฟื้นมาเป็นใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้คือประโยชน์ของ biomarker นี่คือทั้งหมดที่เราควรจะทราบว่า biomarker เนี่ยมีประโยชน์ยังไงสำหรับการตรวจรักษาโรคมะเร็งครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวิธีการรักษาที่เรียกว่า biomarker นั้นก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์การแพทย์บูรณาการ Absolute Health ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานั้นเราได้หยิบยกเรื่องราวของมะเร็งมาพูดถึงกันนั้น ก็เพื่อจะเน้นย้ำให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้ถึงวิธีการป้องกันและการรักษาเมื่อเป็นโรคมะเร็งแล้วนั้นจะได้รักษาอย่างถูกทางค่ะ ในช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เราก็มีโปรแกรมดีๆ ในการรักษาโรคมะเร็งของศูนย์การแพทย์บูรณาการ Absolute Health มาฝากกันด้วยค่ะ ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ สนับสนุนโดย Absolute Health Medical Center
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บ๊อบ
โอ้ เดี๋ยวนี้เขา high five ค่ะ high five นี่ <laughs> สวนกันได้น้องบอลครับ
ค่ะ
รู้ไหมครับว่ารายการของเราเนี่ยครับมักจะนำเรื่องราวเกี่ยวเรื่องโรคมะเร็งเนี่ยมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเกือบทุกๆเดือนเลยรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรคะพี่บ๊อบ
เพราะว่าเป็นโรคฮิตมากครับผมท่านผู้ชมนะครับต้องติดตามตลอดนะครับว่าโรคมะเร็งนี่เป็นยังไงรักษาอย่างไรรักษาที่ไหน
น่ากลัวมากๆเลย
น่ากลัวเป็นแล้วหายยากเนี่ยสิ่งที่สำคัญแต่ว่ามีข่าวดีนะครับเพราะว่านะครับเดี๋ยวนี้นะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับมีวิธีการรักษาแบบใหม่เราเรียกวิธีการรักษาด้วยการแพทย์แบบบูรณาการนั่นเอง
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่บ๊อบการรักษาด้วยการแพทย์บูรณาการนะคะเป็นการรักษาที่ผสมผสานระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์บูรณาการไว้ด้วยกันนะคะเรียกว่าการรักษาวิธีนี้นะคะจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสรอดสูงนะคะและก็ที่ศูนย์การแพทย์บูรณาการ Absolute Health ค่ะก็มีเครื่องมือที่เรียกว่า Hyperthermia นะคะสำหรับเครื่องมือนี้นะคะจะใช้รักษาสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะคะโดยการใช้อุณหภูมิความร้อนเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งค่ะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะพี่บ๊อบมีอีกค่ะสำหรับคนที่กลัวหรือว่าต้องการตรวจว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่านะคะแล้วก็มีในส่วนของโปรแกรม
มีอีก
Biomarker ค่ะซึ่งเป็นการตรวจคัดกรองมะเร็งนะคะ12รายการด้วยกันค่ะ
และยังมีวิธีการเสริมภูมิต้านทานให้กับผู้ป่วยอีกด้วยนะครับการฟื้นฟูเซลล์นะครับรวมทั้งการใช้นะครับยีนเทอราปีนั่นเองในการรักษาวิธีนี้เป็นที่นิยมมากมายนะครับในหลายๆประเทศนะครับแล้วก็มีผลที่ออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าดีมากครับผม
ใช่แล้วค่ะพี่บ๊อบและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีส่วนของโปรแกรมเสริมสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะคะที่มีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็หายแล้วนะคะเรียกว่าคอร์สนี้ดีมากๆเลยนะคะเป็นคอร์สฟื้นฟูเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาใหม่ของโรคมะเร็งค่ะเรียกว่าเป็นการป้องกันแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ป่วยเองด้วยนะคะพี่บ๊อบ
ใช่ครับ ใช่ครับผมนี่คือข่าวดีครับแล้วก็เราจะนำข่าวดีๆอย่างนี้นะครับโปรแกรมดีๆอย่างนี้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกๆอาทิตย์นะครับตรงนี้หมายเลขนะครับ 026515988 หรือสายด่วนของเรานะครับ 0892045333 นะครับที่นี่นะครับเราให้ข้อมูลได้ครับสนใจติดต่อเลยนะครับที่ศูนย์การแพทย์บูรณาการ Absolute Health ครับสำหรับทิศนี้คงต้องลากันไปก่อน
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการโอ้โหเฮลสุขภาพดีคุณกำหนดได้ก็หมดลงแล้วนะคะอาทิตย์หน้าสัญญาว่าเรายังคงนำเนื้อหาสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณชาโต้เดอบางกอกค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำนะคะวันนี้ต้องลากันไปแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ